หนึ่งในร้อยเธอคือ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการ1ในร้อย สเปเชียลค่ะ และตอนนี้นะคะหมิวก็นั่งอยู่กับน้องฟ้าชัญญสอนสาครจันทร์ค่ะ Miss Thailand Universe ประจำปี 2554 ค่ะ ช่วงที่แล้วนะคะ เราได้ทำความรู้จักกับเธอไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ เราจะมารู้จักกับอีกบทบาทหนึ่งของเธอนะคะ นั่นก็คือการเป็นลูกสาวแล้วก็น้องสาวที่น่ารักของครอบครัวสาครจันทร์ค่ะ และตอนนี้ค่ะหมิวก็นั่งอยู่กับครอบครัวสาครจันทร์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
คุณแม่นะคะ คุณพ่อแล้วก็พี่แม็กซ์นะคะ ขอเรียกคุณแม่คุณพ่อนะคะ เพราะว่าอยากเป็นลูกสาวสวยๆในบ้านแบบนี้บ้างได้ไหมคะคุณแม่
โอ้โหได้อยากได้มากเลยค่ะ
อยากได้บ้าง <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนเลยว่า วินาทีแรกเลยที่น้องฟ้าได้ถูกประกาศชื่อว่าได้รับตำแหน่ง Miss Thailand Universe เนี่ยคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ภูมิใจเพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เฝ้าอบรมสั่งสอนลูกมาเนี่ยวันเนี้ยมันได้บ่มเพาะขึ้นมาจนถึงวันที่ลูกประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจมากเลยคุณพ่อล่ะคะเพราะว่าเห็นตั้งแต่วันแรกวันที่สมัครเลยมีคุณพ่อคุณแม่ไปให้กำลังใจน้องตลอด
ก็คงเช่นเดียวกับแม่แหละครับแต่ก็เนื่องจากว่าผมก็เคยไปส่งไปดูหลายๆครั้งแล้วก็เห็นพัฒนาการของเขาที่ค่อนข้างจะมั่นใจได้นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าคนสวยมีเยอะแต่ว่าคนที่สวยแล้วก็ เก่งด้วยเนี่ยก็คงมี ไม่ทุกคนเสมอไปแล้วก็พอลูกทำได้สำเร็จก็ภาคภูมิใจมาก
ค่ะ ดีใจมากเลยพี่แม็กซ์ล่ะคะ
ครับ
เห็นน้องสาวแบบว่าจากตอนแรกเป็นเด็กตัวเล็กๆตอนนี้ได้มาสวมมงกุฎแล้ว
ก็สำหรับผมนะครับผมมองว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่สูงสุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมก็ ดีใจมากครับวันนั้นกระโดดกอดพ่อแม่เลย
ค่ะ บอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่สมัครเก็บตัวจนถึงวันสุดท้ายที่ประกวดเนี่ยกิจกรรมเยอะแล้วก็ต้องเหนื่อยมากพอสมควรคุณแม่มีวิธีให้กำลังใจน้องยังไงบ้างอะคะ
ส่วนมากก็จะโทรคุยกันนะคะก็คอยจะบอกให้น้องอดทนแล้วก็สู้เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่ไปตอนใกล้จะตัดสินแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเยี่ยมน้องที่กองน้องเข้ามากอดแล้วก็ร้องไห้
อ
แล้วถามเป็นไงเขาบอกแม่หนูอะกลัวว่าหนูจะทำให้คนที่ให้กำลังที่เชียร์หนูจะผิดหวัง
ืม อ
หนูกลัวหืนูทำไม่ได้ค่ะ
ม ค่ะ
แม่ก็บอกเขาว่า ลูกไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่มีใครมากดดันหนูหรอกถ้าหนูไม่กดดันตัวหนูเอง
ค่ะ
แล้วก็แม่อยากให้หนูเนี่ยอดทนเพราะว่า
ค่ะ
เวทีสำหรับหนูเนี่ยสำหรับเมืองไทยคงไม่มีอีกแล้วเพราะเวทีนี้เป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุด หนูต้องอดทนเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไป
ค่ะ ก็ให้บอกว่าให้น้องอดทนไว้อย่างนี้นะคะทีนี้ถามถึงพี่แม็กซ์บ้างดีกว่าได้ข่าวว่าน้องฟ้าบอกว่าทั้ง3คนในนี้เนี่ยถ้าเกิดจะกลัวกลัวพี่แม็กซ์มากที่สุดเลยทำไมล่ะคะ
ค่ะค่ะ
ทำไมคะพี่แม็กทำไมน้องกลัว
ผมว่าธรรมชาติของเด็กนะครับเมื่อประมาณเอาสัก10
ค่ะ
ปีที่แล้ว10 ปีกว่าๆ
10 ปีที่แล้วกำลังตัวเล็กๆอยู่เลย
ครับผมเราทะเลาะกันเนาะ ตามแบบพี่น้องครับผม
ค่ะ
พอสัก ประมาณ11 12นะครับ
ค่ะ
ผมก็เริ่มทำหน้าที่ที่ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ก็คือไม่มีการทะเลาะกัน
อ๋อก็ดูแลน้องสาว
แล้วก็ครับดูแลน้องสาวมาเรื่อยๆครับผมครับ
พี่แม็กมีกรอบในการวางในการใช้ชีวิตกับน้องฟ้าบ้างไหมคะหรือว่าให้คำปรึกษาอย่างเดียว
ก็จริงๆจะไม่ได้ลักษณะให้คำปรึกษาค่ะแต่ถ้าอะไรที่เขาเห็นว่า มากไปเขาก็จะ บอกว่าไม่ชอบไม่ทำไม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะไม่ค่อยลงอะไรละเอียดเท่าไหร่เพราะด้วยความที่ว่าเขาก็เป็นผู้ชายอะไร
ไม่ชอบ ค่ะ ค่ะ
ผมจะกึ่งๆเหมือนกับไปปลอบใจเขามากกว่า
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับถ้าเขามีเรื่องไม่สบายใจหรือมีความทุกข์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมจะเดินเข้าไปนั่งคุยกับเขาแล้วก็พูดให้กำลังใจเขาครับ
มีน้องสาวสวยระดับประเทศแบบนี้ห่วงบ้างไหมคะ
ผมคำว่าหวงผมขอใช้คำว่ารักแล้วกันครับผม
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากจะให้สิทธิ์ในการเลือกของเขา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติอนาคตจะคบกับใครอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะ
ก็ขอสกรีนนิดนึง
เอาละค่ะแล้วมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่น้องฟ้าบอกไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่าชอบร้องเพลงเพราะว่าครอบครัวก็ชอบร้องเพลง ใครชอบร้องเพลงใครร้องเพลงเก่งมากสุดน้องฟ้า
ก็ <laughs> เก่งที่สุดนะคะก็ ใกล้ๆเคียงกันค่ะสูสีต้อง
ใกล้เคียงกัน
จริงๆผมว่า
ต่อสู้กัน
สูสี
เขาไม่กล้าพูดนะฮะผมว่าเขาเก่งที่สุดแล้วนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับแล้วก็
ในครอบครัวในครอบครัวค่ะเก่ง
เอาเมื่อกี้ได้ฟังเสียงแล้วใน
พ่อ
ที่สุดในครอบครัวค่ะ
ครอบครัวนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วเวลาไปร้องเพลงด้วยกันเนี่ยส่วนมากใครจะแบบว่าเป็นตัวชูโรง
สองคนเนี่ยค่ะ
ออกงาน
สองคนครับพ่อกับฟ้า
ชอบร้องคู่กันค่ะ
ร้องคู่กันอ่ะแล้วคุณแม่กับพี่แม็กซ์ล่ะคะ
แม่เป็นกองเชียร์ค่ะ
เป็นกองเชียร์
ผมก็ร้องบ้างนะฮะ
พี่แม็กร้อง
คอยคล้องพวงมาลัยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ก็จริงๆผมก็เคยร้องคู่กับน้องบ้างนะเพลงสากลอะไรครับผม
ค่ะ เพลงอะไรเวลาร้องคู่กันนะคะ
เราจะร้องEndless Love ครับผม
Endless Love
ครับ
นะคะแต่ละเป็นเพลงที่หวานมากเลยเนาะแล้วถ้าเกิดเป็นน้องฟ้ากับคุณพ่อล่ะคะเวลาร้องเพลงคู่กัน
ร้องเพลงสนุกสนุกค่ะ
สนุกสนุกลูกทุ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คล้ายๆประมาณนั้นใช่ลูกกรุง
ลูกทุ่งลูกกรุงอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้แหมมาถึง บ้านน้องฟ้าครอบครัวรักเสียงเพลงอย่างนี้ทั้งทีแล้วถ้าจะไม่ให้ร้องให้ฟังเนี่ยก็ยังดูยังไงยังไงอยู่นะคะคุณพ่อต้องโชว์น้ำเสียงนิดนึงแล้วล่ะค่ะกับลูกสาวคนสวยคนนี้เพลงอะไรดีเอ่ย
มาสัตหีบแล้วพ่อเอาเพลงทหารเรือดีกว่า
อืม ได้เอาทหารเรือก็ได้ แต่ต้องขยับมานั่งนิดหน่อยเพราะโอ้แม่คุณบุญเหลือ ทหารเรือเอาหัวใจมาฝาก แถมตัวอีกต่างหากถ้าไม่ลำบากช่วยรับฝากได้ไหม
ชะโอพ่อคุณบุญเหลือทหารเรือเขาว่าเชื่อไม่ได้ แร่เรือออกเมื่อไรขึ้นบกที่ไหนเที่ยวแจกใจทั่วเมือง
อย่าไปเชื่อใครๆคนเขาชอบใส่ความ
คนเขาต้องรู้ความที่เขาถึงพูดเป็นเรื่อง
อาจจะสุ่มจะเดาเอาก็ได้ทั้งเพ
ไกลตั้งหมื่นไมล์ทะเลเขายังเรือกระเดื่องว่าทหารเรือไทยชอบใช้แฟนเปลือง
ไม่จริงไม่จริงยอดยิงเนื้อเหลือง
แต่ผู้หญิงหลายเมืองกล่าวขวัญกันเกลียว
โอ้โห พอมากเลย เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะครอบครัวสาครจันทร์มากๆเลยนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับน้องฟ้านะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วช่วงหน้าเนี่ยน้องฟ้าและคณะ Miss Thailand Universe ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กันค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นกลับมาพบกันในช่วงหน้ากับรายการ1ในร้อย สเปเชียลค่ะ
หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำ